สบายดีทุกคนทักทายสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะยินดีต้อนรับ
สบายดี
กับสู่ช่องน้องอัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้
อิหยังอันนี้
มีของมาส่ง อ่าเป็น
เคอรี่บ่มาส่ง
ลาซาด้านะจะอิหยังมาส่งเขามาส่งหน้าตึก อันนี้เป็นกล้องใหม่เนาะพี่น้องก็คือน้องอันซื้อกล้องใหม่เนาะเป็นกล้อง ดี เจ ไอ Osmo Action ห้า Pro เนาะซื้อกล้องอยากได้ตั้งแต่โดนๆแหละพี่น้องเอ้ยอยากได้ตั้งแต่ GoPro พุ่นเนาะในใจเห็นว่าสิซื้อ GoPro เพราะว่าแต่ก่อนนั้นมัก GoPro เห็นมันคักพอรุ่นใหม่ ดี เจ ไอ มันออกมาบัดนี้ เห็นมันคักกว่านะพี่น้องก็เลยใช้เวลาตัดสินใจก็ว่าเป็นเท่าไดมื้อพู้นแหละพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
จั่งซื้อเนาะที่แรกก็ว่าสิบ่ซื้อบัดนี้ก็เออซื้อซะให้มันแล้วเนาะ
ถ่ายคลิปถ่าย
อยากเบิ่งแล้วอยากเบิ่งแล้ว
อยากได้ไป
คลิปดูๆเด้อเด้อบาดนี้เด้อได้กล่องแล้วเด้อ
อืม
ลงคู่มื้อแล้วบัดนี้
เออให้มันได้ลงทุกมื้อ
อันนี้เป็นอันนั้นมันซื่อๆเนาะ
ใส่
อันนี้เห็นการ์ด
เคส
แกะทีละอย่างจ้ะอันนี้เป็นการ์ด
เขาใช้กำนั้นซื้อเนาะการแอคชั่น
ซื้อมาแบบครบเบิดพี่น้องแบบมันจังสำบายเนาะ
จะจิกนี่
ใส่ใส่เลยนะ
ใส่เลย
สองร้อยห้าห้าหก
อันนี้เป็น
สองร้อยห้าสิบหกกิก
ไมค์เป็นไมค์ ดี เจ ไอ ซื้อไมค์มานำบัดเวลาอันเราใช้เวลาอันนั้น
เข้าในเมืองเนาะ
เอ้อเข้าในเมืองแล้วก็บ่อนเสียงมันดัง
เสียงมันดังเสียงรบกวน
ก็พอได้
ไม่
เราก็พอได้ใช้ไมค์หั้นนะแต่ไมค์น้องอั๋นซื้ออั่นบ่แพงหรอกมันโปรสิบเอ็ดจุดสิบเอ็ดป๊า
ไม่บ่นี่ ไม่หรือกล่อง
ไม่ไม่บอก
อ้าขนาดไม่
โคตรหนักเลยกล่อง
กล่องมันโคตรหนักมันเป็นอันนั้นคอมโบแกะเลยตัวนี้
นี่นะจีบแล้วนะ
อืมเขาก็ว่าอยู่เอาตัวนั้นมันก็สีเอา
ป๊าดของใหม่มีกลิ่นอายของความใหม่เนาะเบิ่งได้เลยนี่
ขาดขาด
ปาดขาดเลย
เซียว เซียวหมี
แอคชั่นห้า
แกะพี่น้อง
โอ้
โอ้
โอ้ป๊าอันนี้ก็ข้างในบ่มีอิหยังเนาะมีแต่ใบอันนี้มันคู่มือมัน
กูมือใช้งาน
ไปเอามาเบิ่งตัวนี้
เอาอีสังตัวนี้คือจังเฮ็ดบัดไม้ตัวข้างหน้าตัวนั้นนี่
ใหม่ เออก็ตัวนี้แหละ
เด้ไม้ อืมถุงยาง
จักพันนี่ไหม
อันนี้เป็นไม้ไม้สามพันห้าแต่มันลด
ลดเหลือแต่ไร
ปรากฏมาสองพันโอ้โหมีแนวกันอันนี้สองพัน
โอ้มีเจลมา
สองพันแปด
ลดสองพันแปด
แม่นปลานี่เด้พี่น้องมีอันเดียวมันมีอันเดียวไม่นะ
เออมันเชื่อมต่อกับกล่องเลย
อันนี้อันนั้นมัน
กล่องดี
มันเชื่อมต่อกับกล่องเลยแล้วมันก็
เจ ไอ
บ่ต้องมีแนว
บ่มีแนวอันนั้น
กล่องกล่อง
เสียบ
ดี เจ ไอ มันจะมากันเชื่อมเชื่อมเข้าเลย
แกะตัวนี้
บ่ต้องใส่หยังมากมาย
ไฮไลท์เฮาเอา GoPro มาเทียบอันนั้นเนอกจังหน่อยเทียบ
บ่บ่เกี่ยว
โอ้อ่าโอ
อ้าว้ยังมีอีก
เอาบ่แม่นจะแกะแล้วเทื่อหนึ่ง
บ่บ่บ่ได้แกะ
ว่า
ปาเอาปาดปาด
เออบ่ปาดก็ได้
เนาะ
เด้เจ้าแกะแล้วเด้เทื่อหนึ่ง
ปา
โอ้แอคชั่นห้าเปิดเบิ่งสิลองก่อน
แอคชั่นหาพี่น้อง อันนี้เป็นชุด combo เนาะ ตัวนี้
หนักแฮง
ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเนาะ นี่ใบเสร็จ แต่หากก็ได้ส่วนลดมา
หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาท
ส่วนลดของเราเหลืออัน หมื่นสี่ใช่
เด้
แม่นบ่บ่อนแก้
มันให้แกะบ่
อืมนี่
อะไรวะใส่บ่มี
นี่แกจะอะไร
มี
มาบอกอันนี้
โอ้เออ
เอามีดเบิ้งเอาคือปึกแต่มันบอกอยู่
บาดกล่องเลยจ้ะ
สีเขียว
เออ
ของใหม่อยากมือเนาะจังใช่อยู่
อืมจับได้กับมัน
ว่าเปิดเปิดพี่น้องวันนี้มาถาลุ้นเนาะก็เห็นแต่ในคลิปเบิ่งรีวิวเบิ่งจนเมื่อยเบิ่งจนนอนเบิ่งสามมื้อสามคืนอืมมันใช่ใครด้วยเออโอ้
ป้าโอ้โห
ใส่ขา
คามัน
โอ้เบิดแล้วมีซ้ำนี่
มันคือหนักแต่ว่า
อันนี้คามันพี่เจ้าแกะกล่องพี่อัน
ใช้เกาะ
สิมาแกะยังคามัน
ปลาพี่น้องเอ้ยอันแม่นบ่เกาะไอ้หยังซะอันน่ะ
จัก
โอ
โอ้อันนี้แบตเตอรี่
แนวประกอบแบตเตอรี่
กล่องสองอันผม
โอ้อันนี้
กล่องอันเดียว
โอเคเค
อันเคสมัน
อ่าได้มาเลย
ยัง
โตเกาะแกะแกะแกะ
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่มัน
เห็นบ่
เออ แบตเตอรี่มันนี่ ค่ากล้วยเขาเห็ดมา
นี่เอาไว้ให้ลูกตีก็ได้ถูกตัวก็ได้
Action ห้านะครับทุกคน
บ่ได้
ดี เจ ไอ Osmo Action ห้า ว้า
บ่ได้
ว
บ่ได้ไปใส่
ยืดได้
สากได้อยู่บ่ตัวนี้
อันนี้เป็นตัวกล่องเนาะ เดี๋ยวเปิดก่อน
โอ้ป๊อดคือสูงแต่ว่าคือยาวแท้
อันนี้คือ power bank มันบ่
คักแท้ว่ะ
ก่อนแบต
แบต
ป๊อดโถยืดได้ยาว
โอ้ แบตบ่ใส่เปิดเครื่องก่อนกัน อันนี้ขามันเนาะ
โอ้ย
โอ้เขาให้มาแต่สามหน่วยพุ่นว่ะสามอัน
คักเว้ย
อ้า
คอมโบมันจะใส่เบิดมือเบิดเว้นก่อนหนึ่งใส่สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมง แปดชั่วโมง สิบหกชั่วโมง
ตัวได้บอลใส่ก่อนแบต
อันนี้ขา
บ่กล้าเฮ็ดดอกบ่กล้างัด งัดเองก็ได้เจ้า
เบิ่งอันนี้ขามันมันต้องใส่ให้ถือเบื้อง ดี เจ ไอ โอ้มันดูดใส่กันนะ
แบตตัวหน่อย
มันใส่จะได้นี่เอา
สำนั้นแหละอ่ะ
ซ้ำนี่บ่
บ่
เข้าไว้ที่เอาอันนี้ก่อนแบต
นี่ดิ
ฮะแค่จะได้เจ้
กดปุ่มเด้
กดปุ่มเลยกดปุ่มเอาออกก่อนนี่
นี่เด้
ออกก่อนก็ได้
บ่นะมันเด้อ
เอา
นี่นี่นี่สิ
โอ้ ไอแสงเอามาก่อนแบตมัน
โอ้สามก่อนว่ะ
เสียบใส่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวลองกล่องมันก่อนเนาะ โอ้คักเด้มัน
เออใช่แบบ
บ่ได้ยากเนาะ
ได้แล้วอี
เอ้ยใช่บ่แม่นจ้ะ โอ
ยิงดี้ สแกนนะไหม
สแกนเอาโทรศัพท์มาสแกนโหลดอันนั้นมา
สแกน โหลดแล้ว
โหลดแอปมา
คำฟอวันที่เท่าไหร่มันนี่
โอ้มีต่างวันที่อีกสองพัน
สองสี่
สี่ มื้อนี้วันที่สิบเอ้ยเดือนตัวนี้เดือนสิบเอ็ดวันที่วันที่หยังวะ
เดือนสิบเอ็ด เศร้าเศร้าบ่แม่นหรือสิบเอ็ด
วันที่สิบเก้า
ตัวนี้เดือนตัว
มื้ออื่นวันที่สามวันที่สิบเก้า
วันที่สิบเก้า
สิบเก้าโอเคจักโมง
ตอนนี้สิบสามโมงสิบเก้านาที
บ่มีสามโมง
สองทุ่ม
แปดโมงอะไรใกล้
แปดโมงจักนาที
เดเปลี่ยนอันนี้มันก็มี นี่เปลี่ยน เอ เอ็ม จากเป็น พี เอ็ม เบิ่งดู เอาเบิ่งเอาเบิ่ง
บ่มี
บ่มี
อืมแปดโมงแล้วแหละไปเลยสิบเท่าไหร่เก้าแล้วบ่
เก้า
สิบเก้า
เศร้า
ยัง
เศร้า
โอ้
จักโมงหัวสาม
แปดโมงสองทุ่ม
บัดนี้
การ์ดแม่มเด้เอาใช่แล้ว
บ่ใส่ก็ถ่ายได้
มันมีการ์ดอยู่ในตัวมัน
บ่ว่า
ป้าคักอะดีพี่น้อง
มีความจำ มีความจำในตัวมัน
สบายดีอู้มุมมันคักเนาะ
ขาวเนาะ
เอาเอาเบิ่งมึง
มันแบบมัน
เอาเบิ่งจับเบิ่งเจ้า
มันมันเป็นแบบธรรมศาสตร์ดิเออ
มันธรรมศาสตร์
ขาว
เออ
โกโปรมันแบบว่า
เออหมอนี่แกะในขี้ดังเฮ้ย
บ่มีเบิ่งสิลองอันนี้
เป็นแต่ใสอยู่น่ะ
คือซัมซุงนี่เฮ้ย
เออ
ตึ๊ดเดี๋ยวตึ๊ด
กันน้ำก็ได้เลยเนาะ
น้ำเศร้าแม่นลง
กันนะ
กันน้ำสามสิบพู้นแหละ
ไปแบบบ่ใส่เคส สามสิบบ่
อืม
อันนั้นไปใส่วะเดี่ยวหันมัน
ไปสิไปลงห้องอื่น
ปลาคักเนาะ
ถ่ายพี่โลดเจ้าถ่าย
แนวหันมันอยู่ไส
ถ่ายเด้อบัดนี้เด้ออันเด้อ
อยู่ในกล่องอันนี้
โอ้นั่นนี่นี่
อย่าว่าบ่ถ่ายเด้อ
งามเนาะเบิ่งเบิ่ง
นี่แหละเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาแกะของเนาะใกล้สิกลับบ้านแล้วเด้หมู่เราก็เลยจัดกล้องมาซะก่อนกลับมาหาถ่ายอยู่ลาวมาหาใช้อันนี้ก็เบิดแนวอยากได้แล้วเด้
เนาะ
มันเป็น
แต่ลองเสียบใส่ไมค์อาจจะอันนั้นปรับอันนั้นบ่
ปรับโอเคมันซื่อๆ
อ๋อ
Full เอช ดี ก็พอแล้ว
เออพันแปดสิบ พี ก็พอแล้ว
บ้านเฮาใส่พันก็พอ
ได้ลองเอานี่ฮะ
ใส่สูงหลายมันอับเนาะรับสาย
โอ้มันต้องหาแต่กดปลานี่เนาะพี่น้องกล่องใหม่ ดี เจ ไอ
แต่ว่ามันคักแฮง
Osmo Action ห้าเด้ข่อยว่าสิซื้ออันนั้นมาหันใส่เบิ่งของไอ้เผิงจึงหันได้บ่นี่ใส่ฮะ
อันนี้ก็ ดี เจ ไอ คือกัน
อืมหันใส่ได้อยู่
ตาใส่ ดี เจ ไอ ตัวมัน
มันสิพอดีอยู่บ่
กดเอาเลยถ้าใส่การ์ด
ใส่การ์ดอยู่กดกว่าเนาะ โอ้มันอยากใหญ่กว่ากันจักหน่อย คือบ่วะ
เอ๊ะ
ใส่ตาม
อืม
เออเดี๋ยวสิสั่งมาอันนี้มันถึกๆนึงหรอกตัวนั้นแลแพงกว่าเอ้า
เบิ่งดู
เออครับกล่อง
ใช้คมกว่า
ของอันนะครับ
บ่มันคือเบอร์เออโอ้
มั่วบ่
บ่มั่วมันเศร้าเลย
มาดิเบิ่ง
เออมันได้แล้วบางอย่างนี่เฟรมมันนั่นเด้ frame rate มันหกสิบ
ใช่เบิ่งเบิ่งเนี่ย
เดี๋ยวสิมาเชื่อมไมค์เบิ่งพี่น้องว่าไมค์ที่เราซื้อมานี่มันเชื่อมได้บ่เพราะว่าซื้อไมค์มาเดี๋ยวสิมาลองเชื่อมเบิ่งเข้าอันนั้นเบิ่ง
อืม สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เราก็สิ
พบพ้อกับบ่าวอั๋นบ้านนอกเด
เข้าตั้ง้ค่า
อครับมื้อนี้ก็สิไปกินข้าวอยู่
บุฟเฟต์ครับ
หน้าร้านปากซอยเราเองเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นครับผม
ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะต้องไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องหิวข้าวตอนนี้ไปเดี๋ยวไปกินข้าว
ไป
อันนี้มีอันนี้สองอันแนวอันนั้นมันสองอัน
เราเชื่อมมันเชื่อมมันมันได้ยินบ่
แล้วก็มีเคสมัน
เชื่อไหม
เชื่อมไม่
ได้ลองเบิ่งอ่ะ
เข้าเบิ่งอีแซงเชื่อมไมค์เดี๋ยวค่อยเปิดไมค์
อยากได้แล้วเป็นสิ่งสื่อมือนี่แม่นโลก
ซื้ออันนี้ไปได้ให้โหลดเติมของกันมาเติมเงินใส่อีกจักหน่อยซื้อตัวนี้ได้
เอาถาม
เกือบหมื่น ตัวนี้หมื่นสี่นี่
มา มากดมา
กดบ่กดเห็นกติกบ่ได้
พอ
ตอนนี้เราสิเชื่อมไมค์เบิ่ง
เด้คำพอ
เอา
ไปบุก
สบายดี
บุกไปบอกค่อยๆสบายดี
สบายดีทุกคน
เอา
สบายดีสบายดีโอ้ตอนนี้เราได้ไมค์ใหม่เนาะทุกคนเรามาเทสเบิ่งว่าเสียงมันสิเป็นจั่งใด
ลองโดดลงไปห้องอยู่พูดโดดลง
โอ้ยข้ามไปเว้าในบ่เข้ามาเว้าในห้องน้ำก็ได้ยินได้นี่
เออเอา
อะโหลอะโหลอะโหลเข้าห้องน้ำก่อน
อยู่เบิ่งเบิ่งเบิ่งไป
โทษอะโหลอะโหลโอ้ถ่ายทางอันนี้ก็ได้อันนี้เสียบทางตั้งก็ได้
ไม่ก็บ่ต้องซื้อไม่มีแต่สองโตอยู่เฮือนนะ
นี่ เสียบทางนี้ก็ได้
อืม
เออ
เฮ็ดอันนี้ก็ได้
เป็นทางตั้ง
ถ่ายถ่ายทาง
ต่างๆก็ได้
ถ่าย
ถ่าย
เนาะ
ทางตั้ง
เพจ
คักเว้ย
ก็ได้
ถ่ายเพจ
นี่ถ่ายสิก็ได้
เออ เออ
คักเว้ย
ครับ
เว้ย <laughs> ซูมได้บ่นี่
เขาเห็นคักโกโกโปอีก
ซูมได้
ซูมได้อีกบ่นี่
อืมซูมได้ซูมแบบมันคูณไปเลยนี่มันมันก็บ่แตกซูมนี่บ่วะไปพี่น้องตอนนี้เราก็อ่าลองกล้องใหม่เนาะอันลองอันเชื่อมกับไมค์เลยเนาะแล้วก็เราอันนี้เรียบร้อยเป็นจั่งใดคอมเมนต์เบิ่งพี่น้องภาพเสียงโอเคอยู่บ่สบายดีพี่น้องภาพเสียงโอเคอยู่บ่เนาะเป็นจั่งใดภาพและเสียงโอเคไหมป๊าดรู้สึกว่ามัน
Good morning.
ฮะ
มันคมดีพี่น้อง
จักอะไรอยู่
หรือว่ามันยังใหม่บ่เนาะมันเลยคมเสียงนี่โอเคอยู่บ่เสียงคือสิคมเนาะเพราะว่าใช้ไมค์จักสิถ่ายอิหยังพี่น้องเอ้ยเอาถ่ายเบิ่งนี่ก่อนเนาะลอง
ไปสตาร์ เออ
เพราะว่ามันบ่ทันได้ออกไปใช้กล้องหั้นนะ
วันที่สิบเก้า
ป๊า
มาถ่ายอยู่ห้องน้ำเลยวะ
โอ้
เบิ่งแว่นเนาะ
ยเบิ่งแว่นเด้
วันที่สิบเอ็ดเมื่อ
โอ้ยเนาะ
มื้อใดกลับมื้อใดเราสิกลับ
ไอ้ว่าสิกลับมื้ออื่นน้อยน้อยว่า
กลับมื้ออื่นน่ะ
น้อยว่า
น่ะน่ะ
น้อยว่าอิหยังมื้อฮื้อ
เมือปะกันนะมื้อฮื้อเนาะ
แม่นเราจะไปต่างประเทศอยู่
มื้อฮื้อแม่นบ่ตกลงแม่นมื้อฮื้ออีหลีเออคือว่าแหละมื้อฮื้อก็มื้อฮื้อ
โอ้พี่น้องเอ้ยข้อยสิย่างออกไปไสวะข้อยคือมาหาวแท้ไปแซง
หา หาแต่นางโบ้แล้ว
ออกไป
อยากไปบ่
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปปะ
มันด่าเฮาอีหน่อยๆนะ
หาถ่ายคลิป
ไปไปไป
ไปปะอยากถ่ายคลิปแรงแหล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ฮู้นะมัน
ไปน้อย
สิถ่ายมื้อละสามคลิปสี่คลิปแล้วบัดนี้
พาอันไปรอถ่ายคลิป
คนมัน
ถ่ายคลิปตัดผมอีกบ่
ให้มันลายบ่จัก
หาวเลยเด้อ
ฮะ
หาวได้แต่กองใหม่นี่ไป
อืมไปไปถ่ายเบิดคืนก็ได้มื้อแลง
ย่างแต่นี่ห้าโมงตีสี่ตีห้ากลับมาทำสิตัด
โอ้
ฮะ
ยพี่น้องเอ้ยคักอีหลีเนาะ
โอ้ยแม่เอ้ยใบขับขี่บ่ยากดอก
คักอีหลีกล้องใหม่นี่
เพราะว่าโอ้
อ๋อคนละโต๊ะเด้อ
เดี๋ยวนี้บ่ฮู้มันอยู่จักมันเมื่อสุรินทร์บ่
ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่นนั้นมาท่าเบิ่งเนาะคลิปแรกของกล้องนี่ก็คือสิแม่นอยู่ห้องนี้แหละเดี๋ยวมาท่าเบิ่งคลิปต่อไปเนาะแล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องอั๋นแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เนาะ
มันเข้ากับหมู่บ่ได้
บ่ว่าง
ฝากติดตามเบิ่งซื้อกล้องนี่ก็
มันก็ได้แค่ไปจักดิ
ถ่ายดูถ่ายคลิปให้มันคืนทุนก่อนมาไทยกัน ມາດົນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ
เกี่ยวกับ
ພວກເຮົາມາກໍເດືອນກວ່າແລ້ວເນາະ ກໍຄືຊິ
นั่นล่ะ
ມໍ່ໆກັບແລ້ວພວກເຮົານີ້ ມາດົນແລ້ວ ກໍ
มีคนเอาใจให้หลายแล้วมันจั่งเป็นไป
ດຽວ ພວກເຮົາກໍຊິພາກັນກັບແລ້ວ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວໄປຖ້າເບິ່ງ ເນາະ
ถ้ามันบ่มีเงินเบิ่งแล้วก็มันสิบ่อันนั้น
ຖ້າ ເບິ່ງຄລິບໃນນີ້ຊະ ບໍ່ທັນໄດ້ຖ່າຍຄລິບຫຍັງດອກມື້ນີ້.